นะครับผมวันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับกับ กันตภณโซล่าเซลล์ทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์มาติดปั๊มนะครับปั๊มน้ำเสมอนะครับชุด อ่าหนึ่งแผงอ่ะแต่ใส่สองแผง ใส่สองแผงนะครับผม แฮนดูโรนะครับ <coughs> นะครับมาตรฐานเลยอ่า อ่าเป็นปั๊ม สามร้อยวัตต์นะครับ อ่า กะสูบไปเรื่อยๆครับผมนะ นะครับมาตรฐานกันโฟกันฝ้า ผ้าเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ชุดจัดโปรจนฮอดปีใหม่นี่นะครับชุดสองแผง สองหมื่นสี่พันบาทครับผมสองหมื่นสี่พันบาทนะแต่ว่านี่น้ำเรามันได้บ่หลายนะครับน้ำมันได้อยู่ประมาณ อ่าคือท่อมันหน่อยครับท่อ เป็นท่อสี่นิ้วนะครับผม สูบไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ หมอสี่นิ้ว ท่อออกนิ้วสองนะครับท่อออกนิ้วสอง บ่อบาดาลนี่เป็นท่อท่อสี่นิ้วน้องเพิ่นเนาะ มันเจาะเจาะไปรวมไปได้นี่พอบ่ลง เดือนกว่า อืม ก็สูบไปเรื่อยๆนะครับนี่ถ้าคือเราอันนี้รับประกันในเพิ่นสองปีแล้วครับมีใบรับประกันนะ รับประกันสองปี งานมาตรฐานแฮนโดนะครับ มาตรฐานดับโลกนะครับแผง ครับ มันเป็น ปั๊ม เป็นสามร้อยวัตต์นะครับแต่ใส่ใส่ใส่สองแผงนะ เพราะว่าเพื่อซอยกันนะครับผม กระแสมาก็อยู่ประมาณ แปดแอมป์นะครับเก้าแอมป์นะครับประมาณนี้ ครับแล้วก็แดดบดแดดนี่อยู่นี่นะนะครับผม ครับก็ได้น้ำไปเรื่อยนะครับ น้ำลงซาไปเรื่อยๆนะครับนี่ ปริมาณน้ำนะครับ ครับแดดดีครับช่วงหน้าหนาวแต่ว่าช่วงนี้มันมีเมฆเนี่ยจังหน่อย แล้วก็เข้าเมฆแล้วก็ฮุบเมฆอยู่นี่แหละนะครับ ทำงานอัตโนมัตินะครับบ่ต้องปิดเลยครับ รับประกันในเพิ่นสองปีแล้วตอนนี้มีใบรับประกันนะ ครับ อ่าชุดนี้กันสนใจนะครับอ่า ชุดสองแผงกับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับราคาพร้อมส่งอุปกรณ์ครบพร้อมใส่งานพร้อมใบรับประกันสองปีนะครับผมนะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นไรครับน้ำพอได้ปะ มันก็มีคนมาติดหลายเนาะช่วงนี้เนาะแต่ว่าเป็นเป็นยังไงตายกันซะซะ <laughs> เพราะว่าไอ้มุนมันเป็นปั๊มดีซีนะครับเคยเห็นว่าดีซีแปลงถ่านเนาะ
ของเทียมของเทียม
ของของเทียมมันไม่มีกองควบคุมเนาะเออมันเป็นดีซีแปลงถ่านต่อตรงนะครับ แต่ว่างานกันตภณนี่ครับคือแฮนดูโรนะครับ มาตรฐานดับโลกครับผมนี่ ตอนนี้ไฟกับบนเก้าแอมป์นะเก้าแอมป์นะนี่ครับ นะครับแฮนดูโรแต่ว่านี่จะไปติดอีกเจ้าหนึงครับบ้านกวดนี่ อันนี้เป็นเป็นหกร้อยวัตต์แต่ว่าเป็นโตโม่นะครับใส่ได้ถึงสี่แผง นี่ครับ หกร้อยวัตต์นะ ครับแฮนดูโรคือกัน ครับแผงมาตรฐาน รับประกันยาวนานครับดูแลลูกค้าตลอดนะครับเพราะว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่โทรมาสอบถามบางคนนะครับติดไป สามสี่ ปีโทรมาก็เฮ็ดให้ครับ อ่านะครับเฮ็ดให้ซ่อมให้เบิดนะครับพวกระบบชาร์จเนาะ เป็นระบบชาร์จรุ่นเก่าๆนะครับที่เป็น บางคนก็ <coughs> รุ่นเก่ามันจะเป็นขั้วดำแดงนะครับต่อ ต้องขันให้มันแน่นให้มันตึงมือนะครับเพราะว่าไฟจากแผงมันมา ดี ซี มันมากระแสตรงมันแอมมันสูงนะครับ ถ้าต่อขันบ่แน่นบ่ยังนะครับมันจะเกิดการอาการ spark เหมือนปลั๊กไฟบ้านเขานะครับ ถ้าปลั๊กเขาเสียบบ่แน่นบ่หลวมมันก็เกิดการ อาการใหม่การละลายได้นะครับปลั๊กห่อน ก็ดูแลให้เพิ่นตลอดนะครับนะจนกว่าจะตายจากกันนะการการพ่นนี่คือดูแลตลอดนะครับ แม้หมดประกันก็ดูแลให้ท่านได้นะครับ สอบถาม นะครับ แต่ขนาดของเพิ่นติดมา จักปีที่เขามาติดที่ว่าปั๊มตายโทรมายังยังบ่มาเนาะ
บ่มา
บ่มาเลยบ่
เออ
<laughs> มีจัดเลย
มิดซีรีส์แหละ
<laughs> อ่านี่เพิ่นอยู่นี่อยู่มาจักปีแล้วครับนี่เบิ่งบ้านเพิ่นก็อยู่หลายปีแล้ว
หกสิบประมาณสิบแปดปีแล้ว
พูดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นติดมาครับบัดนี้ ก็เขาก็มาติดหลายเจ้าเนาะตอนนั้นบ่ฮู้จักกันตภณเนาะ
ติดหลายเจ้า บ่
อันนี้คือกำลังมาติดใหม่เนาะ
ผมมาโลจากโฆษณานี่ละสถานีไอ้แสนสุขเรดิโอนี่ละ
อ่า วิทยุเนาะอันนี้เพิ่นก็จ่าย
วิทยุนะ
กระจายเสียงทางวิทยุพร้อมนะครับอันนี้เขาติดตั้งอยู่ไสครับพ่อ
ฮะ
ติดตั้งอยู่ไสบอกเพิ่นเนี่ย
อยู่อัน เอาที่หน้านี่บ่
แบรนด์ที่บ้านเฮานี่แหละ
ที่บ้านบ้านทวอนเขตเขตบ้านทวอน
ครับ อำเภอ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับอันนี้ซื้อพอหยังเอาคือแบบเพิ่นมาอ่านี่นะคือพอนี่จักชุดเนี่ย
สา
สื่อสารเนาะอ่า
อ่า
ขอบคุณเพิ่นนะครับผู้ อ่ามาให้ข้อมูลนะครับผม กะพอได้อยู่เนาะปั๊ม
พอได้พอได้
คือกะใครในก็ของเทียมอยู่
แห้งดีเยอะ
แห้งดีอยู่เนาะ
น้ำก็ออกแรง
ครับน้ำก็ออกตามแดดเนาะไหลตามแดดเนาะ
ควร ตามแดด
ใครในก็ของเทียมอยู่หรอกเนาะ
ให้กว่ากันตั้งหลายเท่าคนละ
<laughs> นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับกันตภณโซล่าเซลล์อ่าชุดนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่งทั่วประเทศนะครับติดต่อได้กันตภณโซล่าเซลล์ นะครับนะ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นให้เพิ่นซื้อๆจากช่วงจัดโปรนะครับช่วงจัดโปรอ่าแค่สิ้นเดือนนี้นะครับปีใหม่สิ้นเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็สิมีโปรใหม่บ่ว่าจะเป็นพวกชุดไฟใส่ในบ้านนะครับใส่แอร์ใส่หยังหลายอย่างนะครับ อุปกรณ์ตู้ยงตู้เย็นนะครับอ่าหม้อแปลงกดติดตามครับไปเบิ่งในคลิปเป็นพันคลิปนะครับแนะนำให้สเปคต่ำหม้อแปลงประกอบเองนะครับแบรนด์กันตภณเองประกอบเองนะครับ นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้ นะครับสอบถามตามเบอร์นี่ได้เลยนะครับ กันตภณโซล่าเซลล์หรือว่าจะ search Google Map นะครับพิมพ์เข้าไปเลย ในเอ่อ Google Map กับร้านกันตภณโซล่าเซลล์นะครับมันจะขึ้นพิกัด ทั่วโลกเลย นะครับอ่าที่ตั้งนะครับอยู่บ้าน ลำดวนอำเภอละหานทรายจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ นะครับโทรสอบถามตามเบอร์ได้เลย ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับกันตภณโซล่าเซลล์ แล้วนะครับแอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับบ่มี ไอ ดี นะ นะครับมีแต่ไอเสียนะครับผม ไอ ดี บ่มีค้นหาด้วยเบอร์โทรได้เลยใส่เบอร์เข้าไปมันจะกด เพิ่มเพื่อนค้นหาด้วยเบอร์โทรนะมันจะเป็นรูปบ้านซ้ายมือนะหน้าหลัก แล้วเราก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงหัวมุมสุดขวามือมันจะเป็นรูปคนหรือเครื่องหมายบวกถ้ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะ เปลี่ยนหน้ามาเป็น ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ แล้วค้นหาด้วย ไอ ดี นะครับเขาก็ใส่ค้นหาด้วยโทรศัพท์นะครับเขาก็ใส่ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก มันจะขึ้นนะครับกันตภณโซล่าเซลล์แอดไลน์นะครับนะ โทรสอบถามมาได้ตามเบอร์นะครับนะ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็ขอ เดี๋ยวไปตามงานเพิ่นแถวนี้ก่อนที่เพิ่นมาติดแล้ว บ่มาแก้งานนะครับก็ไปติดตั้งให้เพิ่นนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆ เอาขอบขอบพระคุณครับผม